สวัสดีครับผม ปะกับผมคนเดิมนะครับคนนันต่อคนเมืองแจ่ม <laughs> นะครับวันนี้ได้บอกหมายมาผมว่าเนอผมจะทำเมนูอย่างนอกนะครับเดี๋ยว ก้อยติดตามนะครับ ติดตามตอนต่อไปสักแป๊บหนึ่งก่อน <laughs> เมนูที่ว่านะครับวันนี้จัดหลาม แต่งน้ำพริกอีฮวกล้วนๆนะครับ หลายตี้หลายตางของอีปุ่ม ห้องของฮวกนะครับ แต่ป้อนนาตอห้องอีฮวก <laughs> เป็นอีอีฮวกห้วยนะครับนี่นะหัวใจของ อีฮวกนานะครับนี่ห้วยปีหนึ่งก็จะได้กินช่วง หน้าแล้งนะครับ โอ้เหมาะขนาดนะครับแป้งน้ำพริก แต่ว่าเขาจะหลามเอาวันนี้ก็ใส่บอก หลามเนาะ เอ้า วัสดุอุปกรณ์โอ้นี่อย่างไรครับ พริก นี่ปอโต้มักเผ็ดกับสนัก มักเผ็ดกับสละเอ้ยใส่น้อยเนาะ นี่โต้งามใส่ปุ๊บนี่แล้วก็นี่เป็นพริก พริกแต่กะเหลี่ยงเด้อปอโต้อย่างเผ็ดน้ำพริกมันต้องเผ็ดกะบ่เผ็ดมันจะบันลำที่ไหนเนาะ โอ้เกลือเกลือเกลือ จะไปสลักเอ้ยจะไปสนักสลายจะเน้อนะครับเดี๋ยวถ้ามันจืดมันจางเราก็เติมเอา อันหนึ่งนะครับ ถั่วเน่า นี่ของคนบางแจ่มเป็นกินกันนะครับ ขมิ้น เดี๋ยวใส่นะครับ จะไข่ปอเต้าหัวบะเละบะเล่น <laughs> ต้องใส่นะครับ ท่าน ของมันจะขาว หนักดำมาได้ด้วยพริกเสด็จเข้าตา อ้าวต่อไปก็ถั่วเน่านะครับโอ้ถ้าเป็นกุ้งเป็นเนียวเป็นปลาน้อยมาตัวนี้ปลาเต้า เป็นห้องว่าน้ำพริกหลวงนี่เนาะน้ำพริกโย นะครับนี่มันมีแค่อีฮวกนี่จะเป็นน้ำพริกอีฮวกนะครับ ขาดมาได้ถั่วเน่า นี่เข้าไปโอ้ อืมเอาเกลือห่อเลยเอา ถ้าสนใจจะได้ก็ออเดอร์มาเนอร์ ตามตะเอียครับ มันเข้ากันก่อน เพราะว่าถั่วเน่ากับเกมอยู่แล้ว เราจะไปใส่เกลือนักเกลือนะครับ เครื่องปรุงก็ปกติธรรมดานะครับ ผงชูรสเนี่ย เขาก็ห้องผงผงผงนัวเนาะ กินง่ายๆสไตล์ป้อนหนานต่อนะครับ กินพื้นเมือง อ่า หอมแดงใส่ตัวนะครับนี่ เราจะเอาใส่เป็นกีบ ก็ได้หรือจะมาตำตัวกันก็ได้กับแบบว่ากันนะครับ อ่าใส่หอมแดงให้มันหวานเห็นหน่อย นี่อยู่หน้าบ้านนะครับ ตามหมอกมันก็ลกกุกกักหมอกมันแหลกมาให้บดีก็เอาละ หวานขนาดเออ เอาปองแล้วนะครับ พอแค่แหลก ต่อไปตะไคร้ว่าจะไคร้ เด็ดใบขว้าง เขียนตามบุ๊บ ปั๊บ มันยาวแล้วมันก็ตัด อย่างเงี้ยเนาะ ใส่ทุกคนบอกเลย ปุ๊บนี่ ขมิ้นก็ใส่เพราะว่าถ้าใส่นักนี่มันก็จะเฟื่อนเรียกว่าเฟื่อนนี่เนาะ ใส่ มาหายมาดีอืม พอ ใส่เข้าไปนะครับโอ้โห กระกระตก มันจะเหนียวหน่อย คนแม่แจ่มเป็นนิยมกินถั่วเน่านะครับเนาะ เหี่ยวกินในห้วยในห้องนี่ซ้ำได้บรรยากาศ แต่ผมมีโอกาสได้ไป มีเวลา ติดภาระหน้าที่ได้ เดี๋ยวค่อยล้างจานเอา นี่ ปะตู้ หาว่าอย่างนี้นี่หากินยากนะครับ อีฮวกหน้าแรงนี่นะปะโต้ เป็นอีฮวกห้วยเนอร์ไม่ใช่อีฮวก กลางต้งกลางนานะครับ เอามันหวานจวบเลย เอา หนึ่งถ้วยเนี่ยใส่เข้าไป โอ้หมดเนาะเสียดายมัน แรกว่าจะเอาเอ็ด แหมปะ อ๋อน้ำใส่เข้าไป ก่อนอ๋อ มาเอาตั้งไฟก่อน น้ำแห้งอ่ะก็เตรียมน้ำเอาปอโต้ ตั้งเกียงนี่เหมาะขนาดนี้ นี่ปอโต้ โอเค อ๋อกำลังบุดบุดลงลงบนเดี๋ยวเตรียมมา หลามหลาม ใส่บอกไม้ไผ่ มันหอมนะครับพอโต มะ อ่ะผักแก้มผักแอม ผักนอกครับผมใบบัวบก เหมาะนะครับนี่ นี่ผักกาดซ่าเป็นว่า นะครับ โอ้นี่ครับได้อันนี้มาโดย ผักขาวตอง กู้กันเลยนี่บวกกวกนะครับ นี่อยู่ในหนองเลยนะครับ ผักบวกกวก เอ๊ะหมูไปจะห้องพักนี่นะครับ ห้องก็ห้องแบบปึก ห้องก็ห้องห้องพักขี้หูด อืมนี่กลับดิบๆเหมาะ ถ้าไปเออถ้าไปว่าถ้าไปตามในห้วยในห้อง ในห้วยเหมือนนี้นี่ ยอดไม้ขาย ยอดไม้ขนุน นะครับของกับมันผักเพชรขมุนี่นะครับน้ำพริกต้อง ผักกับเยอะๆมันถึงจะลำอืมนะครับ อ้าวเด็ดโบะโบะแล้วปะโต โอ้ข้ามไปหน่อยหาปรุงรสปรุงรส ผงนัวผงนัวใส่เข้าไปบ๊บนี่ ก็หวกอีหวกเขาจึงหวานละ สวกสวกสวกนี่ปะเต้าตา น้ำพริกมันต้องเข้มข้นหน่อย เขาสวกแห้งก็ไม่ได้กลัวอีหวกมันแหลว ดู อืม น้ำพริกมันขึ้นมาทางบนเนาะนะครับ เรียบร้อยปะเต้า น้ำพริกอีฮวก มันไหนอีฮวกเสียงนั่น ก็จะหมดแล้วตาพอ โจโลออกมาแล้ว โอ้ยครับน้ำพริกอีฮวกเหมาะขนาดเน้อนี่นะปะ โอ เคครับผมเรียบร้อยนะครับผม หลาม น้ำพริกอีฮวกแบบป้นหนาต่อคนเมืองแจ่มนะครับใส่ถั่วเน่านี่นะครับนี่เป็นถั่วเน่า น้ำพริกถั่วเน่านะครับ น้ำพริกตาแดง อยากได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกดติดตามกันด้วยนะครับผมป้นหนาต่อคนเมืองแจ่ม วันนี้ สรุปยุติ ไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ สวัสดีครับ ปะกันใหม่คลิปหน้านะครับผม